มวลเย็นชุดใหม่ ยี่สิบสองถึงยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ จะหนาวหนัก หรือพายุฤดูร้อน คลิปนี้มีคำตอบ ประกาศกรมอุตุฉบับที่ สิบ พยากรณ์อากาศ กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องวาตภัย อุทกภัย พยากรณ์อากาศ ในช่วงเที่ยง วันจันทร์ที่ สิบสอง กุมภาพันธ์ ซึ่งในวันนี้ แอดมินจะมาแจ้งเตือนบริเวณพื้นที่ จะมีอากาศหนาวเย็นประเทศไทยทางตอนบน รวมถึงพื้นที่ฝน แนวโน้มสภาพอากาศในอีก สิบ วันล่วงหน้า ภาพข่าวจากกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย จะเป็นเช่นไรกันบ้างเดี๋ยวเราจะมารับชมรับฟังข้อมูลข่าวของช่องกันนะครับ ในช่วงนี้ สิบสองถึงสิบสาม กุมภาพันธ์ ยังคงมีอากาศหนาวเย็น บริเวณพื้นที่ภาคเหนือ อีสาน ยังคงมีอากาศเย็นบริเวณภาคกลาง กรุงเทพมหานครปริมณฑล ภาคตะวันออกและภาคใต้ตอนบน หลังจากนั้น สิบสี่ กุมภาพันธ์ ถึง สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ ก็ยังคงมีอากาศหนาวเย็นบริเวณพื้นที่ภาคเหนือและอีสานนะครับ แต่อุณหภูมิจะเพิ่มสูงขึ้นบ้างเล็กน้อย และหลังจากนั้น สิบแปด กุมภาพันธ์ จนถึง ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ อากาศจะอุ่นขึ้นในทุกภาคนะครับ และลุ้นตั้งแต่ในช่วงวันที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ จนถึง ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ จากการคาดการณ์ของโมเดลในขณะนี้นะครับจาก อี ซี เอ็ม ดับเบิลยู เอฟ วินดี้ ดอท คอม เราจะเห็นได้ว่าจะมีบริเวณความกดอากาศสูง หรือมวลอากาศเย็นที่จะแผ่ลงมาปกคลุมประเทศไทยทางตอนบน รวมถึงทะเลจีนใต้เป็นมวลอากาศเย็นชุดใหม่นะครับ ซึ่งจะทำให้บริเวณพื้นที่ประเทศไทยทางตอนบน มีสภาพอากาศแปรปรวน ซึ่งนะครับ เราสามารถอธิบายในด้านของปัจจัยได้สองอย่าง ประการแรกนะครับ สันนิษฐานได้เลยว่าอาจจะมีอากาศหนาวเย็นเข้ามาและประการที่สองอาจจะไม่มีอากาศหนาวเย็นเข้ามา แต่ลมจะเปลี่ยนทิศจากลมตะวันออกเฉียงเหนือ เป็นลมตะวันออกเฉียงใต้ และลมใต้ที่จะพัดนำความชื้นเข้ามานะครับ และเตรียมความพร้อมในด้านของการเข้าสู่ฤดูร้อนอย่างเป็นทางการ ถึงอย่างไรก็ตามนะครับ โมเดลยังมีการเปลี่ยนแปลงได้ตามข้อมูลที่นำเข้ามาใหม่ ซึ่งนะครับอาจจะเป็นไปได้ทั้งสองแนวทางนะครับ คือแนวทางแรกจะมีอากาศหนาวเย็นเข้ามา แนวทางที่สองจะมีพายุฤดูร้อนเข้ามา ก่อนประกาศเข้าสู่ฤดูร้อนอย่างเป็นทางการและลมเปลี่ยนทิศนะครับ ก็เป็นไปได้ทั้งสองปัจจัย ดังนั้น ขอให้ติดตามพยากรณ์อากาศ และประกาศคำเตือนจากกรมอุตุกันอย่างใกล้ชิดนะครับ คาดว่าใกล้วันโมเดลน่าจะมีการอัปเดตอีกนะครับ คอยลุ้นกันว่า มวลเย็นจะลงมาหรือลมใต้ลมตะวันออกเฉียงใต้จะพัดนำความชื้นเข้ามาเกิดพายุฤดูร้อนนะครับ แล้วถามว่าในช่วงนี้จะมีในด้านของพายุฝนฟ้าคะนองเข้ามาไหม ในช่วงนี้ยังคงมีฝนตกฟ้าคะนองเข้ามานะครับ แต่ส่วนใหญ่ก็จะเน้นเป็นกลุ่มฝนเล็กน้อย บริเวณภาคเหนือส่วนมากเน้นทางตอนบนของภาคนะครับ ภาคใต้ ก็จะมีฝนตกฟ้าคะนองเข้ามา ส่วนบริเวณพื้นที่ภาคตะวันออก ในด้านของอุณหภูมิที่เพิ่มสูงขึ้นนะครับโดยตั้งแต่วันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์เป็นต้นไป จะเริ่มมีฝนตกฟ้าคะนองเข้ามาบริเวณพื้นที่ภาคตะวันออก ส่วนในช่วงวันที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์เป็นต้นไปนะครับ จนถึงในช่วงวันที่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ จะมีฝนตกฟ้าคะนองเข้ามานอกจากภาคตะวันออกแล้ว ยังคงมีภาคกลางทางตอนล่างกรุงเทพมหานครปริมณฑลในบางพื้นที่ และเพิ่มเติมเข้ามาคือบริเวณพื้นที่อีสานทางตอนล่างจะมีฝนเล็กน้อยเข้ามาบางพื้นที่ ตั้งแต่ในช่วงวันที่ สิบเก้า กุมภาพันธ์ จนถึงในช่วงวันที่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์นะครับ ขอให้ติดตามพยากรณ์อากาศ และประกาศคำเตือนจากกรมอุตุกันอย่างใกล้ชิด ต่อไปแอดมินจะพาไปดูในด้านของการพยากรณ์อากาศในวันนี้ถึงวันพรุ่งนี้กันนะครับ สิบสองถึงสิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กรมอุตุได้ออกประกาศแจ้งเตือนเป็นฉบับที่ สิบ ในเรื่องของอากาศแปรปรวนประเทศไทยตอนบน และคลื่นลมแรงบริเวณอ่าวไทยทางตอนล่าง กระทบมาถึงในวันพรุ่งนี้ สิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด บริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นกำลังค่อนข้างแรงจากประเทศจีน ปกคลุมประเทศไทยทางตอนบน ลักษณะเช่นนี้ทำให้ภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ยังคงมีอากาศเย็นถึงหนาว ส่วนภาคกลางกรุงเทพมหานครปริมณฑล ภาคตะวันออก จะมีอากาศเย็นในตอนเช้า ขอให้ประชาชนบริเวณประเทศไทยทางตอนบน ดูแลสุขภาพจากอากาศที่หนาวเย็นลง สำหรับมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือที่ปกคลุมอ่าวไทยและภาคใต้มีกำลังแรงขึ้น ทำให้คลื่นลมบริเวณอ่าวไทยทางตอนล่างจะมีกำลังค่อนข้างแรง คลื่นสูง สองถึงสาม เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า สาม เมตร อ่าวไทยตอนบนคลื่นสูง สอง เมตร บริเวณที่มีฝนสูงมากกว่า สอง เมตร อันดามันคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร บริเวณที่มีฝนและห่างจากฝั่งคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ขอให้ประชาชนบริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันออก ระวังอันตรายจากคลื่นลมแรงที่ซัดเข้าหาฝั่ง ส่วนชาวเรืออ่าวไทย และทะเลอันดามัน ควรเดินเรือด้วยความระวัง หลีกเลี่ยงการเดินเรือในบริเวณที่มีฝน ส่วนเรือเล็กอ่าวไทยตอนล่าง ควรงดออกจากฝั่งในระยะนี้ ขอให้ติดตามประกาศกรมอุตุฉบับต่อไป ฉบับที่ สิบเอ็ด สิบสอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา สิบเจ็ดนาฬิกานะครับ ในด้านของการแจ้งเตือนฝนนะคะ เมื่อวานนี้ภาคเหนือมีฝนเล็กน้อย สิบเปอร์เซ็นต์ บริเวณพื้นที่ฝน บริเวณ ปริมาณฝนสูงสุดวัดได้น้อยมากนะครับ ที่บริเวณพื้นที่อำเภอท่าวังผาจังหวัดน่าน ส่วนภาคอีสานไม่มีฝน ภาคกลางฝน สิบเปอร์เซ็นต์ ฝนสูงสุด ศูนย์จุดหก มิลลิเมตร ที่อำเภอเมืองจังหวัดราชบุรี ภาคตะวันออกไม่มีฝน กรุงเทพไม่มีฝนนะครับ ส่วนภาคใต้ฝั่งตะวันออกฝน สามสิบเปอร์เซ็นต์ ฝนตกหนัก ปริมาณฝนสูงสุด สี่จุดเก้า มิลลิเมตร ที่อำเภอสวีชุมพร ฝั่งตะวันตกมีฝนเล็กน้อยถึงปานกลางร้อยละ ยี่สิบ ฝนสูงสุด สิบสี่จุดสาม มิลลิเมตร ที่อำเภอเมืองจังหวัดระนอง ส่วนอุณหภูมิต่ำสุดภาคเหนือ เจ็ด องศา ยอดดอยอินทนนท์ อำเภอจอมทองเชียงใหม่ ต่ำสุดพื้นราบ สิบเจ็ดจุดหนึ่ง องศา อำเภอเมืองแม่ฮ่องสอน ส่วนสูงสุด สามสิบสี่จุดแปด องศา อำเภอแม่เสรียงแม่ฮ่องสอน ภาคตะวันออกเฉียงเหนือต่ำสุด เก้า องศา เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าภูหลวง อำเภอภูเรือจังหวัดเลย สูงสุดพื้นราบ สิบสามจุดสอง องศา ตำบลขามเฒ่า อำเภอเมืองนครพนม สูงสุดที่บริเวณพื้นที่อำเภอสว่างวีระวงศ์อุบลราชธานี สามสิบสองจุดหก องศา ภาคกลางต่ำสุด ยี่สิบจุดสาม องศา ตำบลบัวชุม อำเภอชัยบาดาล ลพบุรี สูงสุด สามสิบสี่จุดห้า องศา อำเภอท่าเรือพระนครศรีอยุธยา ภาคตะวันออกต่ำสุด สิบหกจุดเก้า องศา สถานีอุตุนิยมวิทยาเขาเขียว อำเภอเมืองนครนายก ต่ำสุดพื้นราบ ยี่สิบเอ็ด องศา อำเภอสนามชัยเขตฉะเชิงเทรา สูงสุด สามสิบแปดจุดสอง องศา แหลมฉบัง อำเภอศรีราชา จังหวัดชลบุรี กรุงเทพต่ำสุด ยี่สิบสองจุดสาม องศา สถานีนำร่อง อำเภอเมืองสมุทรปราการ สูงสุด สามสิบสี่ องศา ท่าเรือกรุงเทพ เขตคลองเตยกรุงเทพมหานคร และกรมอุตุนิยมวิทยาเขตบางนากรุงเทพ ภาคใต้ฝั่งตะวันออกต่ำสุด ยี่สิบเอ็ดจุดหก องศา อำเภอพระแสงสุราษฎร์ธานี สูงสุด สามสิบสี่จุดแปด องศา อำเภอพระแสงสุราษฎร์ธานี ฝั่งตะวันตกต่ำสุด ยี่สิบสองจุดสี่ องศา อำเภอตะกั่วป่าพังงา สูงสุด สามสิบหกจุดเจ็ด องศา อำเภอเมืองภูเก็ต จังหวัดภูเก็ตนะครับ ส่วนการพยากรณ์อากาศในวันนี้ สิบสองถึงสิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ภาคเหนือจะมีอากาศเย็นถึงหนาวมีหมอกบางในตอนเช้า จะมีฝนเล็กน้อยบางพื้นที่ทางตอนบนของภาค อุณหภูมิต่ำสุด สิบห้าถึงยี่สิบเอ็ด องศา และสูงสุด ยี่สิบแปดถึงสามสิบห้า องศา บริเวณยอดดอยจะมีอากาศหนาวถึงหนาวจัด อุณหภูมิต่ำสุด ห้าถึงสิบห้า องศา ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว สิบถึงยี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ อากาศเย็นถึงหนาวมีลมแรง อุณหภูมิต่ำสุด สิบสองถึงสิบแปด องศา และสูงสุด ยี่สิบแปดถึงสามสิบสอง องศา บริเวณยอดภูจะมีอากาศหนาว อุณหภูมิต่ำสุด แปดถึงสิบห้า องศา ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว สิบถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคกลาง จะมีอากาศเย็นในตอนเช้าลมกระโชกแรง อุณหภูมิต่ำสุด สิบเก้าถึงยี่สิบสอง องศา และสูงสุด สามสิบสองถึงสามสิบห้า องศา จากลมตะวันออกเฉียงเหนือ ความเร็ว สิบถึงยี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง กรุงเทพมหานครปริมณฑล อากาศเย็นในตอนเช้า อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบถึงยี่สิบสอง องศา และสูงสุด สามสิบสองถึงสามสิบห้า องศา จากลมตะวันออกเฉียงเหนือ ความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออก อากาศเย็นในตอนเช้า อุณหภูมิต่ำสุด สิบเก้าถึงยี่สิบสาม องศา และสูงสุด สามสิบสองถึงสามสิบหก องศา ลมตะวันออกเฉียงเหนือ ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร ห่างจากฝั่งคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันออก ฝนร้อยละ ยี่สิบ ส่วนมากชุมพร สุราษฎร์ธานี และนครศรีธรรมราช อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสี่ องศา และสูงสุด สามสิบเอ็ดถึงสามสิบหก องศา ตั้งแต่สุราษฎร์ธานีขึ้นมา ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว ยี่สิบถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูง สอง เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร นครศรีธรรมราชลงไปลมตะวันออกเฉียงเหนือ ความเร็ว ยี่สิบถึงสี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูง สองถึงสาม เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า สาม เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันตกฝนร้อยละ ยี่สิบ ส่วนมากจังหวัดระนอง พังงา และกระบี่ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสองถึงยี่สิบหก องศา และสูงสุด สามสิบสามถึงสามสิบหก องศา จากลมตะวันออกเฉียงเหนือ ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร บริเวณที่มีฝนและห่างจากฝั่งคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ต่อไปแอดมินจะพาไปดูในด้านของพื้นที่ภาพข่าวจากกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย งดเผาลดควัน ลดเสี่ยงไฟป่าและหมอกควัน การป้องกันไฟป่า ใช้ชีวิตปลอดภัย เมื่ออยู่ในพื้นที่ที่มีหมอกควัน หลีกเลี่ยงกิจกรรมเพิ่มปริมาณหมอกควัน เช่นจุดธูปเทียนเผาขยะและสูบบุหรี่ ปิดประตูหน้าต่างให้มิดชิด ใช้ผ้าชุบน้ำอุดตามช่อง เพื่อลดปริมาณฝุ่น สวมหน้ากากอนามัย หรือสวมแว่นตา เพื่อลดการสูดดมฝุ่นละออง และป้องกันการระคายเคือง งดเผา ไม่เผาขยะ วัชพืช เศษวัสดุทางการเกษตร ให้ใช้การฝังกลบแทน ไม่จุดไฟหาของป่าหรือล่าสัตว์ ไม่ทิ้งก้นบุหรี่ ทำแนวคันดินหรือขุดร่องดิน ป้องกันไฟลุกลาม กรณีต้องขับรถผ่านเส้นทางที่มีหมอกควัน ให้ขับรถช้าๆ เว้นระยะห่างจากคันหน้า เปิดไฟตัดหมอก ไม่แซงหรือเปลี่ยนเลนกระทันหัน ดูแลกลุ่มเสี่ยงอย่างใกล้ชิด เช่นเด็กเล็กและคนชรา และหมั่นสังเกตอาการผิดปกติ เกี่ยวกับระบบทางเดินหายใจให้รีบหาหมอทันที ขอบคุณข้อมูลข่าวจากกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย หากมีข้อมูลเพิ่มเติมแอดมินรายงานให้ทราบ เป็นระยะระยะอย่างทันท่วงทีและต่อเนื่อง หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดติดตาม อย่าลืมกดแชร์ข้อมูลข่าวสาร เพื่อให้รับทราบข้อมูลข่าวสารโดยทั่วกันนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ
ขอให้ทุกท่านกดติดตาม และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเลือกทั้งหมด กดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้แอดมินด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ขอบคุณครับ